ร้านยางก็ต้องไล่หนีช่างยางเนี่ยเขากลัวคือขอบยี่สิบกระทะพันร้อยเนี่ย
อ่า
พวกนี้จะกลัวมาก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ศรีพาทุกคนมาที่ร้านยางแถวลาดกระบังหน้า ไอ ซี ดี นะคะ เพื่อมาดูเรื่องเอ่อถอดสายยางรถบรรทุกไอ้ระบบไฟฟ้าคู่กับลมตัวสีเขียวนะคะ แล้วก็ไปเครื่องเอ่อบีบยางนะคะ มาดูการใช้งานจริงจากช่างยางกันเลยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตามมา
อันนี้สำหรับเครื่องบีบขอบกระทะ เหมาะมากสำหรับรถยุโรปนะครับ หรือรถญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆที่จะมี ขอบกระทะสองชั้นที่เราบอกว่ามันยากมันยากกันที่เอาออกเนี่ยมันเป็นระบบ ใช้ลม เพื่อบีบเข้าทั้งสองข้างเราจะต้องไม่ตั้งบากอีกแล้วถ้าถ้ามีเครื่องนี้ เดี๋ยวลองทดลองกันเลยนะครับ อันนี้กระทะสแกนเนีย คิ้วสองชั้นถ้าถ้า ภาษาช่างร้านยางเขาจะบอกคิ้วสองชั้นนี่ก็สามารถที่จะปรับระดับได้ สิบเจ็ดจุดห้า สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า อันนี้แค่ใช้ลม บีบธรรมดาครับ ปรับระดับแต่ละขนาดยางก็สามารถที่จะใช้ได้แล้ว อ่าเห็นไหม อันนี้คิ้วสองชั้นนะครับรถยุโรปนะครับ อ่าเห็นไหม ง่ายกว่ากันเยอะเลย ดีกว่าเราใช้อีเตอร์เข้ามาสับอยู่ตั้งตั้งตั้งเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย อ่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ถ้าเรามีแรมวางอย่างนี้มันก็ง่ายขึ้น เห็นไหมครับตอนนี้เราเอาปลอก เอ่อเฟือง ชั้นที่ชั้นชั้นที่สองใส่เข้าไปตอนนี้เราจะถอดแล้วเราก็เอา แขนเฟือง ที่สามารถล็อก ขอบกระทะ ก็อย่างที่บอกนะครับเราถ้าใช้น้ำมันมันจะง่ายขึ้นแต่อันนี้ผมผมทามาแล้วเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมง่ายนิดเดียว เอาออก อ่า เรียบร้อยแล้วครับเอาออกง่ายนิดเดียวมาก
อ่าแล้วแล้วควรถามพี่คมสันนิดนึงนะคะ ว่าไม่ทราบว่าเครื่องนี้เป็นไงคะช่วยช่วยงานได้เยอะไหมคะ
ครับ ช่วย ทุ่นแรงของช่างได้เยอะมากช่างที่อยู่คนเดียวสองคนมีเครื่องตัวนี้มันก็สามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นสามสิบเส้นสบายๆครับตัวนี้ต่อวันสามสิบเส้นในขั้นต่ำนะครับ
อ๋อ
ขั้นต่ำสามสิบเส้นนี่ได้สบายมาก เหมาะสำหรับบริษัทใหญ่ๆที่ ที่มีช่างที่ขี้เกียจพูดง่ายๆ
นี่คือคำยืนยันจากช่างยางจริงๆนะคะอ่า
<laughs> อ่า ประสบการณ์ยี่สิบห้าปีครับ
และส่วนเครื่องนี้ล่ะคะ
อ่าเครื่องนี้เหมาะมาก ที่ขอบยางติดหนึบแล้วก็ขอบยางที่มันออกยากๆมาดบีบออกที่เราจะใช้อีเตอร์สับกันเยอะๆเนี่ย ตัวนี้ขอบยี่สิบน่าจะ ดีมาก สำหรับ อัดขอบกระทะเพื่อให้คิ้วกระทะหลุดออกจาก
อ่า
ยางเพราะช่างยางเนี่ยเขากลัวคือขอบยี่สิบกระทะพันร้อยเนี่ย
อ่า
พวกนี้จะกลัวมาก
ค่ะ
พอเจอพบเขาบางคนบริษัทเอ่อถ้าร้านยาง
ค่ะ
ก็ต้องไล่หนี
ค่ะ
แต่เหมาะมากนะถ้าตัวนี้เป็นตัวบีบเขาใช้ระบบลมเข้ามาบีบดูแล้วไม่น่าหนึ่งถึงหนึ่งนาทีต่อต่อต่อเส้น เพราะขึ้นไปปุ๊บหมุนเพราะมันหมุนด้วยอัตโนมัตินะครับ มันเป็นล้อเลื่อน
นี่คือคำยืนยันจากช่างยางจริงๆนะคะก็ขอขอบคุณพี่คมสันมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
โทรหาเธอทีทุกอย่างมีที่นี่อะไรพร้อมส่งไม่ต้องรอรีสิบล้อ happy เพราะเธอสมศรี